สวัสดีครับสำหรับใครที่ใช้อีเมลโรงเรียนหรืออีเมลองค์กรนะครับ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเข้าใช้งาน AppSheet ไม่ได้นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำขั้นตอนกันนะครับ ซึ่งคนที่จะทำได้ตอนนี้ก็คือแอดมินของโรงเรียนนะครับ จะต้องเข้าไปตั้งค่าตามคลิปนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เข้าไปที่ คอนโซลแอดมินของโรงเรียนก่อนนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่แอดมินนะครับ google dot com นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับลงชื่อเข้าใช้ตามปกตินะครับ ก็จะเข้ามาในคอนโซลแอดมินแบบนี้นะครับ ก็จะมีเมนูหน้าแรก Dashboard Directory อุปกรณ์แอป อ่า เราจะมาที่แอปนะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ คลิกไปที่แอปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่บริการเพิ่มเติมของ Google นะครับ ไปที่เมนูนี้บริการเพิ่มเติมของ Google แล้วคลิกเข้าไปแบบนี้ครับ จากนั้นเราจะเห็นนะครับชื่อแอปที่เราต้องการไปตั้งค่า ในที่นี้ก็คือ AppSheet นะครับ ซึ่งถ้า AppSheet ตรงนี้นะครับมันขึ้นคำว่าปิดอยู่ ท่านจะต้องเปิดแบบนี้นะครับ ก็คือเปิดสำหรับทุกคนนะครับ วิธีเปิดก็แค่คลิกเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ คลิกนะครับ แล้วก็เปิดสำหรับทุกคนนะครับ เดิมมันเป็นปิดนะครับ ให้เรามาเปิดนะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ ซึ่งเขาจะแจ้งว่าจะมีผลใช้นะครับ มันจะมีผลต่อการใช้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หมายความว่าพอเปิดปุ๊บเนี่ย คนที่จะเข้าเลยอาจจะยังเข้าไม่ได้นะครับ ก็รอประมาณไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลองมาเข้าดูนะครับ ก็จะสามารถเข้าใช้งาน AppSheet ได้แล้วนะครับ ซึ่งนะครับใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ ไม่สามารถไม่สามารถเข้าใช้ AppSheet โดยใช้เมลองค์กรนะครับ จะต้องให้ แอดมินนะครับมาเปิดตรงนี้แหละนะครับ บริการเพิ่มเติมของ Google แล้วก็เปิด AppSheet สำหรับทุกคนนะครับ ยังไงก็ไปลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ